สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ True BUFC TV 2019 ครับ รายการทีวีของสโมสร True Bangkok United ครับ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาครับไม่มีการแข่งขันในไทยลีก 2019 ครับทำให้สโมสร True Bangkok ก็ใช้โอกาสนี้ในการไปฝึกสอนฟุตบอลครับให้กับน้องๆ โรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ครับในชื่อกิจกรรมว่า True Bangkok United Football Clinic ภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงกันบ้างเราไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์นะครับ ก็ทางสโมสร True Bangkok United ของเราได้มาทำกิจกรรมฟุตบอลคลินิก ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 4 แล้ว กิจกรรมจะเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามกันครับ พี่ชื่อซาลิสายนุ้ยเป็น ตัวแทนของสโมสร True Bangkok ที่จะนำทีมงานของสโมสรของเรามา มอบความรู้ด้านฟุตบอลให้น้องๆทุกคนนะครับ
ในอนาคตที่หวังว่าน้องๆทุกคนในนี้ทุกคนรักฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ อาจจะไปเป็นทีมชาติหรือว่าเป็นสโมสรในอนาคตก็ได้ก็ขอให้ตั้งใจนิดๆหน่อยๆครับ1 ชั่วโมงนะครับ
ปรบมือให้พี่เขาก่อนครับ ครับตอนนี้เราก็เริ่มต้นด้วยการอบอุ่นร่างกายนะครับ โดยมีพี่แจ็คนะครับสตาฟทีมงานของเรานำน้องๆ warm up อบอุ่นร่างกายให้พร้อมที่จะฝึกในฐานต่อไปที่ทางโค้ชพี่ใหม่พี่เอ็กซ์ได้เตรียมแบบฝึกไว้ให้น้องๆทุกคนแล้วนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราอบอุ่นร่างกาย warm ร่างกายทุกส่วนแล้วก็เริ่มด้วยการ ทักษะแรกนะครับ ก็เป็นการรับส่งฟุตบอลพื้นฐานง่าย ๆ ก็ทำให้น้องๆเข้าใจถึงการส่งบอลแล้วก็รับบอลให้เป็น เกิดความเคยชิน แล้วก็ความคล่องแคล่วที่จะ ปูในการฝึกทักษะต่อไปนะครับ ก็หลังจากที่โค้ชพี่ใหม่ได้แนะนำการส่งฟุตบอลให้น้องๆไปแล้วครับทักษะต่อไปก็เป็นการเลี้ยงนะครับ การเลี้ยงก็จะมี หลายวิธีเลี้ยงด้วยข้างเท้าด้านในข้างเท้าด้านนอก ก็ตอนนี้พี่ใหม่ก็กำลังให้น้องๆได้ฝึกทักษะการเลี้ยงฟุตบอลอยู่ครับ ครับผมหลังจากทักษะการเลี้ยงฟุตบอลผ่านไปนะครับแน่นอนว่าฟุตบอลเป็นกีฬาที่เล่นที่ต้องเจอคู่ต่อสู้มีคู่ต่อสู้เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนทิศทางเพื่อที่ให้เราครอบครองฟุตบอลอยู่ทักษะต่อไปเป็นการล็อกหลบคู่ต่อสู้แล้วก็เปลี่ยนทิศทางไปอีกทิศทางหนึ่งก็โค้ชพี่ใหม่ได้ทำการสอนน้องๆอยู่ณตอนนี้นะครับ หลังจากผ่านการฝึกทักษะเบื้องต้นไปทั้ง 3 อย่างนะครับก็ โค้ชพี่ใหม่แล้วก็โค้ชพี่กัสได้นำเอาทั้ง 3 อย่างมารวมในแบบฝึกเดียวมีการส่งบอลแล้วก็รับบอลเพื่อเปลี่ยนทิศทางรวมถึงมี marker เปรียบเสมือนเป็นคู่ต่อสู้ด้วยก็เราไปตามชมกันเลยครับ โอเคครับหลังจากจบการฝึกทักษะทั้ง 3 แบบไปนะครับตอนนี้ก็เราเอาน้องๆมาแบ่งทีมที่จะแข่งกับนักเตะของเราแต่มันมีความพิเศษในการเล่นทีมครั้งนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความพิเศษครั้งนี้มีอะไรบ้างในการเล่นทีมของเราในวันนี้ครับ
สนุกเดี๋ยวลองดูมีรางวัลให้ชนะมีรางวัลให้เอาเปล่า โอเค
ครับผมหลังจากจบเกมในการเล่นทีมเมื่อสักครู่นะครับ ก็ผลจบลงด้วยการเสมอกันไปของทั้งสองทีม ซึ่งจำนวนผู้เล่นที่ไม่เท่ากันระหว่างจำนวนผู้เล่นของน้องๆ แล้วก็นักฟุตบอลแล้วก็รวมถึงพี่เอ็กซ์ที่เป็นสตาฟหนึ่งเป็นหนึ่งในทีมของสโมสรเรานะครับ ก็จบกันไป1-1ครับ ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับพี่ต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าวันนี้พี่ต้นมีความรู้สึกไงบ้างที่ได้มาร่วมกิจกรรมฟุตบอลคลินิกในวันนี้นะครับ
ก็วันนี้ก็สนุกครับสนุกเห็นน้องๆเต็มที่แล้วก็ตั้งใจเล่นแล้วก็เหมือนแบบมีสมาธิแล้วก็สนุกกับที่เราฝึกครับ
แล้วคิดว่าน้องๆในกลุ่มนี้จะมีใครสักคนที่ก้าวไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้บ้างไหม
ก็เห็นอยู่ประมาณคนสองคนครับที่เราทำเป็นตัวอย่างแล้วทำได้เลย
ครับผมก็เป็นความรู้สึกแล้วก็ความเห็นของน้องต้นนะครับ ผมกิตติพงษ์ภูแถวเชือก ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนอื่นกันบ้างครับโอเคครับวันนี้ครับพี่ชัยเป็นไงบ้างมาได้ทำคลินิกกับน้องๆครับ
ก็รู้สึกดีครับมาแบ่งปันฟุตบอลให้กับน้องๆครับให้น้องได้แบบว่าเรียนรู้ถึงฟุตบอลว่าถ้ามีทักษะยังไงมั่งอะไรมั่งเงี้ยครับก็คือให้น้องก้าวเดินต่อไปในเส้นทางฟุตบอลครับเรามาสอนเทคนิคน้องโดยที่ ว่าต้องทำยังไงต้องจ่ายบอลยังไงต้องทำยังไงให้ ไปถึงประตูได้อะไรประมาณนี้ครับผม
แล้วเห็นแววน้องๆคนไหนที่จะเป็นเล่นตำแหน่งแบ็คซ้ายเหมือนเรามีบ้างไหมมีเท้าซ้ายไหม
โอ้โห ผมว่ามีตึมครับมีตึมครับแต่อยู่ที่ว่าน้องจะเล่นหรือเปล่า
โอเคครับเราก็ได้พูดคุยกับน้องวันชัยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปคุยกับคนอื่นต่อครับครับผมเราก็อยู่กับสายเลือดใหม่ของสโมสรเรานะครับ น้องไมเคิลชยาธรนะครับ วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจมากครับที่ได้มาหาเด็กๆ ก็มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนครับ ก็มีความสุขมากครับ
ได้สอนกิจกรรมนอกสนามเรื่องเรียนเรื่องอะไรให้น้องๆบ้างไหม
ก็มีน้องเข้ามาถามบ้างครับ ก็ได้
ทำไมพี่ถึงเรียนเก่งจังเลย <laughs> เห็นไหม
ก็มีบ้างครับ
ครับผมวันนี้พี่แคมป์สารวัตรเดชมิตรก็มาทำกิจกรรมฟุตบอลคลินิกกับเราด้วยครับเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ ก็มาเจอเด็กที่เขาชอบกีฬาฟุตบอลจริง ๆ แล้วก็เยอะด้วย แล้วก็ไม่แน่อนาคตอาจจะมาอยู่ใน academy ไม่มากก็น้อย ของที่เราแค่นั้นเองครับ
แล้วมีใครที่มีแววจะเป็นสารวัตรเด่นมิตรในอนาคตบ้างไหม
มีผมเห็นถนัดซ้ายอยู่คนสองคนนะ แต่ก็อยู่ที่ตัวเขาแล้วก็ครอบครัวที่จะ ผลักดันให้เขาขึ้นมา คือตัวเราอันดับแรกเราต้องรักในกีฬาฟุตบอลก่อน แล้วทุกอย่างมันจะต่อยอดไปได้เองแค่นั้นเองครับ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวก่อน
ชื่อเด็กชายณัฐพงษ์ธรรมาครับชื่อเล่นชื่อเฟียสครับ
ครับคนครับ
เด็กชายณัฐพงษ์กำลังกาครับชื่อเล่นชื่อสุริครับ
เป็นไงครับวันนี้สนุกไหม
ครับ
พี่ๆได้สอนอะไรให้เราบ้างครับ
สอน
การแปรบอล
การแปรบอลครับ
การ เตะบอลแบ่งเป็นสามส่วน
การเตะบอลแบ่งเป็น3ส่วน
อ๋อเตะบอลสามส่วนแล้วมีอะไรอีกเลี้ยงบอลไหม
เลี้ยงครับ
เลี้ยงบอลแล้วก็เชิญบอลกลับครับ
แล้วมีเกมให้เล่นตอนสุดท้ายเป็นไงสนุกไหม
สนุกครับ
ทีมเรามีกี่คนทีมเรามี
20 คนครับ
5 4 วัน
แล้วพี่เขามีกี่คน
3
3 ไม่ 5 6
ไม่ก็ 5 ครับ 5
ชนะไหม
เสมอครับ
เสมอ 1-1โอ้สนุกไหมครับสนุกนะ
สนุกครับ
ให้พี่ๆมาทำอีกเอาไหม
เอาครับ
เอาครับ
ครับผมคลินิกฟุตบอลของเราในวันนี้นะครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมีน้องที่เป็นผู้หญิงที่มาฝึกทักษะฟุตบอลกับเราด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับน้องๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อ อะไรบ้างชื่ออะไรบ้าง
นินาค่ะ
นี่นา
ชื่อปันค่ะ
ปัน
ปายค่ะ
ไปโอ้โหนี่ครับ3คนนะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับวันนี้ที่มาฝึกฟุตบอลกับเราเป็นไงสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
โอ้แล้วฝึกทักษะเป็นไงพี่ๆสอนทักษะเราสอนอะไรบ้าง
เลี้ยงบอลค่ะ
เลี้ยงบอล
เลี้ยงหลบ
เลี้ยงหลบด้วยมีอะไรอีก
แปบอลด้วยค่ะ
แล้วทำได้ไหมเราทำได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่ค่อยได้อ๋อไม่ค่อยได้ต้องไปฝึกใหม่ไหมฝึกนะตั้งใจฝึกนะแล้วตอนสุดท้ายได้เล่นเกมกับได้ลงทีมแข่งกับพี่ลงด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
สนุกไหม
สนุกค่ะ
โอ้ยทีมมีกี่คน
31 คนค่ะ
ครับผมก็นี่คือน้องๆผู้หญิงที่มาฝึกทักษะฟุตบอลกับเรานะครับทุกคนก็ได้รับเบสิกทักษะฟุตบอลไปทุกคนแล้วก็น้องๆก็มีความตั้งใจในการฝึกฝนที่ดีครับครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับน้องอีกหนึ่งกลุ่มนะครับก็วันนี้ได้มาฝึกฟุตบอลคลินิกกับเราเป็นไงบ้างครับสนุกไหม
สนุกมากครับ
สนุกมากใช่ไหมแล้ววันหลังถ้าพี่มาอีกฝึกอีกไหม ก็ทุกคนมีความสนุกสนานในการฝึกฝนดีนะครับไปเชียร์ทรูแบงคอกด้วยไหมเวลาแข่งที่ธรรมศาสตร์รังสิต
เดียวครับ
ชอบใครชอบใครที่ชอบใคร
สรวัตรเดชมิตรครับ
สองร้อยมิตรคนนี้ชอบใครครับ
ที่ต้องโดน
คริสตองโดครับแล้วคนนี้ชอบใคร
ขอจัดการ
ฟอร์เกตการ์ดโอ้โหน้องๆก็มีไอดอลของนักเตะเราหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีที่วันนี้เราได้มาฝึกทักษะให้น้องๆแล้วก็ให้น้องๆได้ใกล้ชิดนักฟุตบอลที่มาสอนน้องๆด้วยครับ สนุกไหมสนุกนะ ดีใจก่อนดีใจก่อนดีใจก่อน ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลินิกฟุตบอลของสโมสร True Bangkok ในครั้งนี้ครับครั้งต่อไปคลินิกจะเกิดขึ้นที่ไหนโรงเรียนไหนสถานที่ไหนอยากให้แฟนๆทุกคนร่วมติดตามนะครับจะเป็นกิจกรรมดีๆสำหรับน้องๆทุกคนแน่นอนครับ
จบลงไปแล้วครับสำหรับกิจกรรม True Bangkok United Football Clinic ครับสำหรับครั้งหน้าครับเราจะไปฝึกสอนกันที่โรงเรียนไหนก็สามารถติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่แล้วพบกันต่อในช่วงหน้าครับ กลับมาในช่วงนี้ครับเราก็ได้มีโอกาสติดตามผู้จัดการทีมของเราครับคุณนุ่นชนิตาจันทรทรัพย์ที่ได้ไปให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Hat Trick Magazine ครับซึ่งภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงกันบ้างครับหรือว่าจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างเราไปชมกันเลยครับ
จริงๆทั้งชีวิตการทำงานตั้งแต่เรียนจบก็คือทำ telecom มาตลอดค่ะแล้วก็มีจริงๆมีช่วงหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลแต่ก็ไม่นาน
อืม ครับ
ก็คือส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในวงการสื่อสารตลอด
อ๋อ
สิ่งที่ทำให้เข้ามาอยู่ฟุตบอลได้จริงๆไม่ได้ตั้งใจเลย
อืม
แต่ด้วยความที่ทรูซื้อทีมนี้มา
ครับ
แล้วก็ คุณกระจรเองได้ มีโอกาสเข้ามาเป็นประธานสโมสรก็ประมาณ 7-8 ปีที่แล้ว
ครับ
และณตอนนั้นเนี่ย บังเอิญช่วงปีแรกๆเนี่ย พี่ที่เป็นผู้จัดการคนก่อนคุณนันทนีพอดีเธอต้องย้ายไปดูแลงานส่วนอื่น
ครับ
คุณกระจรหันไปหันมาก็เลยอ่ะลองดู
อืม
จริงๆไม่รู้เรื่องฟุตบอลเลย
ครับ
ค่ะปีแรกนี่คือนั่งเรียนรู้ทั้งปีทั้งฤดูกาล
อืม อืม
เคยคิดนะเคยคิดรู้สึกว่า
อืม
ยากจังที่ผู้หญิง
ครับ อืม
จะเข้ามายืนตรงนี้
ครับ
อย่างแรกเลยคือทำยังไงให้คือคนในวงการส่วนใหญ่เป็นผู้ชายหมด
ใช่
แล้วเขามองเราอยู่แล้วว่าเป็นผู้หญิงคุณจะรู้อะไรเกี่ยวกับฟุตบอล
อืม ครับ
ซึ่งจริงๆนุ่นยอมรับนะว่าปีแรกๆแบบท้อมากเพราะว่าเคยแม้แต่กระทั่งเคยโดนนักเตะแบบ
อืม
ด่าดูถูก
อืม
ว่าอย่างพี่จะรู้อะไรเกี่ยวกับฟุตบอล
อืมอืม อืม
แต่จริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นพวกนั้นนะคะแล้วก็ ด้วยระยะเวลาด้วยสิ่งที่เจอ จริงๆทำให้เราเรียนรู้ที่จะปรับตัว
อืม
แล้วก็ทำยังไงที่เราจะทำให้นักเตะและคนในวงการยอมรับ โอ้
แบบขึ้นมาเลยใช่ไหม
จากวันนั้นจนถึงวันนี้คือแบบจริงๆส่วนตัวเป็นคนแบบยอมแพ้ไม่เป็นอยู่แล้ว
อืม ยิ่งมาพูดอย่างนี้เหมือนยิ่งกระตุ้นเลย
ยิ่งพูดอย่างนี้กระตุ้นเลย นุ่นดูแบบนั่งดูบอลจากที่ไม่เคยดูบอลเลยนุ่นนั่งดูบอลต่างประเทศคือเปิดช่องบอลทั้งวันจนที่บ้านแบบเป็นอะไรมากไหมกลางคืนก็ดูดึกๆก็ดู
ครับ อืม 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 อืม
จะแบบต้องรู้ให้ได้ว่าสิ่งที่เขาคุยกัน
อืมมันคืออะไร
เราต้องกลมกลืน
เราต้องคุยกับเขาได้
ใช่เราต้องคุยกับเขาได้
กลายเป็นเราเป็นคนชอบดูบอลไปเลย
ใช่จากที่ไม่เคยดูกลายเป็นแบบดึกๆดื่นๆเกมแชมเปี้ยนลีกตี 2 ตี
อืม อยู่ดูตลอด
3ก็ตื่นมาดูนะคะ
ครับ
ทุกคน งงหมดจนถึงทุกวันนี้ที่บ้านก็ยังงงแต่ว่ากลายเป็นทุกคนรอบตัวติดตาม
อืม อืม อืม
หมดเลยคือแบงคอกแข่งทีที่บ้านก็จะไม่ทำอะไรเลย
อืม
รอหน้าทีวีหรือว่าใช
รอดูรอเชียร์ด้วยกัน
่ใช่
ครับ
คือทุกคนก็อินตามไปหมดแล้วค่ะ
อืม
อย่างคุณแม่นี่ดูไม่ได้เลยความดันขึ้น
อืมความดันขึ้นเลยเครียด
ใช่ ใช่คือแต่ว่าแปลกใจแน่นอนเพราะว่า
ครับ
เราไม่เคยมีประสบการณ์ด้านกีฬาตรงๆแล้วสุดท้ายมาทำได้จริงๆคือทุกคนภูมิใจนะคะ
อืม ครับ
ก็ต้องบอกว่าทุกคนภูมิใจแล้วก็แต่ว่าก็ยังแปลกใจอยู่ดีว่า
ทำมาได้ยังไง
ทำไปได้ยังไง
อืมเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงทำมาได้ไงตั้งนาน
ใช่ใช่ใช่ จริงๆปรับตัวเยอะมากจริงๆเมื่อก่อน ใส่รองเท้าผ้าใบยังไม่เป็นเลย
อืม
ตอนนี้คือดีเทลเล็กๆน้อยๆที่ บางทีผู้ชายอาจจะไม่ได้คิดว่าโอ้โหเขาต้องคิดอย่างนี้แต่ว่านุ่นจะแต่งตัวยังไงมาสนามทำยังไงให้เรากลมกลืน
อืม อืม อืม
อันนี้สำคัญที่สุดว่าทำยังไงให้ โลกของผู้ชายยอมรับว่าเราเป็นส่วนหนึ่งไม่ได้ ก็คือทั้งการพูดจาทั้ง ความรู้คือจากที่เขาเรียนรู้เท่าไหร่นุ่นต้องทำการบ้าน
อืม
มากนุ่นต้องรู้จักนักเตะในลีกให้หมดใครตำแหน่งอะไรนู่นนี่นั่นคือแต่พวกนี้ก็คือใช้เวลาแล้วเราก็พอทำปุ๊บ
อืม
วันไหนไม่มีเกมตัวเองก็ต้องนั่งดูตลอด
อืม
แล้วถึงจุดจุดหนึ่ง 2-3 ปีผ่านไปมันก็เข้าไปได้เอง
เริ่มไหลลื่นเริ่มเป็นธรรมชาติมากขึ้น
ใช่ค่ะแล้วพอคุณกระจรให้โอกาส โยนเราเข้าไปเนี่ยเราเจอสโมสรไหนคือเราก็พยายามเป็นตัวแทนสโมสรจนวันหนึ่งเขาก็รู้สึกว่า
อืม อืม
แบงคอกมีอะไรก็คุยกับนุ่นได้
อืม
ก็ภูมิใจค่ะ
ครับ
เยอะแยะเลยค่ะแต่ว่าความเป็นผู้หญิงก็มีทั้งกำแพงและข้อดี
อืม อืมครับ
คือ ทุกคนจะในส่วนกำแพงก็คือทุกคนก็จะมองว่าผู้หญิงเธอจะรู้อะไรเยอะแยะเรื่องฟุตบอล
อืมอย่างที่พี่นุ่นบอกเมื่อกี้เคยมีคนมาพูดกับพี่นุ่น่
ใช ใช่อันนี้คือเป็นคำพูดที่ ทำให้เรารู้สึกแบบยอมไม่ได้เลยนะคือถ้าเกิดมีคนคิดอย่างนี้จริงๆก็
อืม
เพราะคำพูดนั้นทำให้นุ่นแบบสู้จน
อืม
อยู่ในวงการได้จนถึงวันนี้
อืม
จริงๆฟุตบอลมีเสน่ห์
ครับ
นะสำหรับพี่นุ่นแล้วคือ ในหนึ่งฤดูกาลมันมีช่วงเวลาหลายๆอย่างเกิดขึ้นทั้งช่วงเตรียมช่วง pre-season ช่วงการแข่งขันเริ่มแล้วไปจนจบฤดูกาลเนี่ยแบบแต่ละเกมแต่ละอาทิตย์มัน เกี่ยวข้องกับอารมณ์การเตรียมการเงินลงทุนและมันเป็นเรื่องของคนเยอะมาก
อืมอืม
ถามว่า เวลาแพ้ทีก็
อืม
แรกๆก็รู้สึกคือเราเป็นผู้หญิงอะเนาะเราก็รู้สึก รับยากจังกับ
อืม
ความรุนแรงของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง
อืม ครับ
แต่พอผ่านไปถึงจุดหนึ่ง เราก็จะรู้ว่าฟุตบอลจริงๆเสน่ห์มันคือตรงนี้แหละ
อืม
มันมีทั้งชนะแพ้เสมอ เรื่องนอกสนามในสนามเรื่องของคนที่จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับฟุตบอลเลยสำหรับนักเตะมีปัญหาส่วนตัวปัญหานู่นนี่นั่นคือจริงๆฟุตบอลคือการสำหรับตำแหน่งที่นุ่นละคือหลักๆคือการแก้ปัญหา
อืม การแก้ปัญหา
การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าการเตรียมการ
อืม ครับ
หรือว่า เวลาที่ เราต้องดีลกับคน หลายหลายรูปแบบมากทั้ง น้องเด็กๆน้องๆนักเตะที่ตั้งแต่อายุเด็กๆจนถึงมืออาชีพ
อืม
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขามีความ เป็นศิลปินไม่เหมือนกัน มันเป็นงานเบื้องหลังซะส่วนใหญ่ก็คือเรื่องแท็กติกเรื่องอะไรคือนุ่นไม่ได้แตะแล้วก็คือเป็นเรื่องของสตาฟโค้ชเป็นเรื่องของทีมงานไปแต่ว่า
อืม
ทีมฝั่งสโมสรหรือฝั่งออฟฟิศเนี่ยก็คือทำยังไงให้ทุกอย่างราบรื่น
อืม
ทำยังไงให้นักเตะไม่มีปัญหาเรื่องการกินการนอนการจัดการแข่งขัน เรื่องตัวเรื่องคือมันมีงานเบื้องหลัง
อืม
เยอะแยะมากมายที่ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้คือคุณขจรก็ นำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เข้ามาให้ทีมอะค่ะซึ่งจริงๆแล้ว ทีมจนถึงวันนี้คือโตขึ้นมาก
อืม
คุ้นคือจริงๆคุ้นแล้วกับการที่เอ้ยถึงปุ๊บเราเดินลงไปคุยกับโค้ชที่สนามทักทายนักเตะระหว่างการแข่งขันจนจบเราอยู่กับเขาไปหาแฟนบอลคือแฟนบอลก็รู้จักเรามากขึ้น
อืม ครับ
นักเตะในวงการก็รู้จักเรามากขึ้นคนในวงการก็รู้จักกันมากขึ้นคือจริงๆทุกอย่างใช้เวลาแต่ว่าจนถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งไปแล้วค่ะ
อืม อืม
คือจริงๆสำคัญที่สุดคือในช่วงที่เวลาทีม ท้อเวลาทีมอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ดีอะค่ะ
อืม
ในฐานะ ส่วนหนึ่งที่เขามองเขารู้สึกว่าเรา เป็นเหมือนหนึ่งใน backup ของเขาเนี่ยคือเราแสดงออกทางลบไม่ได้
อืม
คือเราแสดงออกไม่ได้เลยว่าเราท้อนะ
อืม
เรามีแต่ต้องบอกเอ้ย ไม่ต้องอีกครั้งต้องอีกต้องคือมีแต่ต้องบอกว่าเอ้ยมันต้องมากขึ้นมันต้องได้สิคือต้องแสดงออกแบบในทางบวกไว้ก่อนเลยคือไม่ว่าจะท้อแค่ไหนกลับบ้านเซ็งแค่ไหนจากผลแพ้ก็คือแบบ
อืม ต้องสตรองไว้ก่อน
มาเดินแบบต้องซองไว้ก่อนจะมาคอตกเงี้ยไม่ได้อืม
ไม่ได้
จริงๆก็ทั่วไปนะคะก็คือเป็นจิตวิทยาทั่วไปแหละว่าเอ้ย คือบางทีการคำพูดคำว่าไม่เป็นไร
อืมอืม
บ่อยๆเนี่ยจริงๆมันไม่ดีหรอก
อืม
แต่ว่าเอ้ยครั้งนี้ มันเกิดอย่างนี้ขึ้นในครั้งหน้าก็เรียนรู้จากความผิดหวังอย่าทำซ้ำแบบเดิมอีกคืออย่างหนึ่งที่ทีมแบงคอกนุ่นคิดว่า แตกต่างจากทีมอื่นคือเราแบบโตมาด้วยกัน
อืม
ทั้งผู้บริหารทั้งทีมสโมสรและก็นักเตะที่อยู่กับเรามานานๆแล้วก็โครงสร้างของทีมเนี่ยเราโตมาด้วยกันทั้งหมดเลย
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้จากทั้ง เรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่เหนื่อยมาด้วยกันเพราะฉะนั้นมันมี
ครับ
curve ที่เอ้ยเราต้องมานั่งคุยกันตลอดเวลาเลยว่าเอ้ย อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะปีหน้าเราต้องเป็นแบบนี้
อืม
มันก็เลยมันมีความผูกพันที่ บางทีเรามองตาเราก็รู้แล้วว่าอีกแล้ว
อืม
แล้วก็เราเป็นทีมที่เราไม่ชอบเปลี่ยนเยอะ
อืม
คือถ้าอะไรที่เป็นโครงเป็นฐานที่ดีอยู่แล้วเราก็จะเก็บ
ครับ
อย่างแบบสตาฟโค้ชอะไรต่างๆนานาอย่างทุกคนก็จะรู้ว่าเราอยู่
ก็จะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลง
ใช่เราจริงเราเชื่อมั่นว่าเรื่องพวกเนี้ยมันค่อยๆสร้าง
ครับ
มันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนปุ๊บจะได้เลย
อืม
แต่ก็ทางนี้ทางนั้นในส่วนของ ในสนามอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่โค้ชเขาก็ต้อง handle ของเขาไปนุ่นเองหรือคุณขจรเองก็จะไม่ค่อยไปวุ่นวายเท่าไหร่เพียงแต่เราก็ร่วมกันตัดสินใจในการแบบปรับเปลี่ยนในแต่ละครั้งเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วก็ยังไม่จบครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของคุณนุ่นชนิตาครับยังไงแฟนแข้งเทพสามารถติดตามบทสัมภาษณ์กันได้ต่อในสัปดาห์หน้าครับและตอนนี้ครับผมจะมาประกาศผลผู้โชคดีครับจากกิจกรรมในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผู้โชคดีนั้นก็คือคุณธนบดีเรียนสร้อยครับสามารถติดต่อรับของรางวัลได้ที่เพจสโมสร True Bangkok United ครับส่วนกิจกรรมในสัปดาห์นี้ครับเราจะให้แฟนแข้งเทพนั้นส่งเข้ามาว่า คุณอยากให้ True Bangkok United นั้นไปทำกิจกรรม True Bangkok United Football Clinic กันที่โรงเรียนไหนครับพร้อมกับเหตุผลจากนั้นกดไลค์และแชร์โพสต์ที่เพจสโมสรครับคำตอบที่ถูกใจทีมงานของเรามากที่สุดก็จะได้รับรางวัลเป็นเสื้อแข่งขันของสโมสร True Bangkok United จำนวน1รางวัลครับและนั่นก็คือทั้งหมดครับของรายการ True BUFC TV 2019 ในสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าเราจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตก็สามารถติดตามได้ที่วันและเวลาเดียวกันนี้ครับสำหรับตอนนี้ครับผมต่อนะน้องต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ